วิกฤตเศรษฐกิจ วิกฤตโรคระบาด และการดำเนินนโยบายที่ผิดพลาด กำลังนำประเทศเข้าสู่เหวลึก เราจะแก้ไขปัญหานี้ได้อย่างไร คุณต๊ะ Palatk Sirikulpisut มีแนวทางในการแก้ไขปัญหานี้อย่างไร เรามาฟังไปพร้อมกันค่ะ
พี่น้องประชาชนครับ วันนี้ประเทศไทย กำลังอยู่ในห้องฉุกเฉินครับ ปัญหาของเราไม่ได้มีแค่เรื่องสาธารณสุขครับ การที่เราหาเตียงไม่ได้นะครับ การที่เราป่วยกันเยอะๆอย่างเงี้ยนะครับ การที่รัฐบาลสั่งให้หยุดกิจการการค้านะครับ สร้างผลกระทบ กว้างใหญ่มากครับ ทั้งเรื่องเศรษฐกิจนะครับ วันนี้คนหลายคนตกงานครับ วันนี้เจ้าของกิจการหลายคนต้องปิดกิจการครับ ทุนที่สะสมมาทั้งชีวิต หมดลงในวันนี้ครับ สังคมมีปัญหาครับ เด็กๆไม่ได้เรียนหนังสือ ต้องเรียนออนไลน์ครับ และเมื่อเรียนออนไลน์หลายคนก็ไม่มีแท็บเล็ต ไม่มีสมาร์ทโฟนนะครับ และที่สำคัญที่สุดครับ ไม่มีข้าวกินครับ มีคนกำลังนอนตายที่ข้างถนน นะครับ ตายเพราะป่วย ตายเพราะ ไม่มีข้าวกินนะครับ เรามาอยู่ในจุดนี้ได้ยังไงครับ ระบบ ที่รัฐบาลออกแบบไว้ทั้งหมดนะครับ เพื่อที่จะช่วยประชาชนไม่ว่าจะประกันสังคม ไม่ว่าจะสวัสดิการดูแลคนสูงอายุ ไม่ว่าจะเป็นเบี้ย ประชารัฐนะครับที่ให้ทุกเดือนเนี่ย ไม่เพียงพอเลยครับ ประชาชนวันนี้ ได้สิ่งเหล่านี้แต่อยู่ไม่ได้ครับ ถามว่าทำไมครับ เพราะว่า เราขาดหลักประกันรายได้ทั่วหน้าครับ หลักประกันรายได้ทั่วหน้าคืออะไร คือนโยบายที่พรรคเพื่อไทยจะเสนอ ให้ประชาชนที่มีอายุเกิน สิบแปด ปีขึ้นไป ได้เงินติดกระเป๋า เดือนละ สองพัน บาทนะครับ เราเรียกนโยบายนี้ว่า สองพัน บาททุกเดือนอุ่นใจทุกคนนะครับ นโยบายนี้เป็นการให้โอกาสนะครับ และก็ให้ออกซิเจนฉุกเฉินเอาไปติดบ้านนะครับ โอกาสมายังไง ถ้าทุกคนมีเงินติดกระเป๋าเดือนละ สองพัน บาท ทุกคนจะเริ่ม คิดว่าตัวเองอยากทำอะไรนะครับโดยที่มีความเสี่ยงน้อยลงนะครับ ออกซิเจนตัวนี้นะครับจะทำให้ท่านเนี่ยมีเงินฉุกเฉินเพื่อที่จะมีข้าวกินนะครับมีน้ำกินนะครับมีที่อยู่อาศัยพอสมควรวันนี้คนถูกไล่ออกจากบ้านเพราะไม่มีค่าเช่าวันนี้คนไม่มีข้าวกินต้องรอการแจกอาหารกล่องนะครับซึ่ง คนไทยไม่ต้องการครับคนไทยต้องการพึ่งตัวเองนะครับ นโยบายนี้ เป็นนโยบายที่จ่ายง่ายๆครับ ทุกคนที่อายุเกินสิบแปดจะมีบัตรประชาชนนะครับ เราก็ขอให้ทุกท่านเนี่ย เชื่อมโยงบัตรประชาชนกับ เลข บัญชีธนาคารของท่านนะครับเราจะโอนเงินให้ท่านเดือนละ สองพัน บาททุกเดือนนะครับ หากท่านใดที่ ไม่มีบัญชีนะครับ ก็ส่งเป็นตั๋วธนาณัติไปยังไปรษณีย์ของท่านนะครับท่านก็สามารถไปรับเงินได้นะครับ ถามว่าเงินมาจากไหนนะครับ เงินมาจากการบริหารภาษีที่เรามีอยู่ครับ รัฐบาลเก็บภาษีจากประชาชนทุกคนนะครับ เราก็เอาเงินนั้นส่งกลับให้ท่านได้ตัดสินใจอนาคตของท่านว่า ท่านจะเอาเงินไปใช้ทำอะไร วันนี้นะครับโครงการนี้ทำได้จริง เราจัดงบประมาณ ให้เพียงพอนะครับ เพียงแต่ว่างบประมาณที่เราต้องใช้เนี่ยอยู่ประมาณเกือบสองล้านล้านนะครับเป็นเงินจำนวนเยอะเราก็ต้องจัดให้กับเป็นคนกลุ่มๆนะครับทีละกลุ่มนะครับ ผมเชื่อว่านโยบายนี้เป็นนโยบายเดียว นะครับที่จะพาคนไทยออกจากห้อง ไอ ซี ยู ครับ สองพัน บาททุกเดือนอุ่นใจทุกคนครับ